พาเข้าป่าเข้าดงครับคลิปเนี่ย หาผลไม้ป่าครับ <laughs> ผลไม้ป่าพะนะ แถวบ้านผมเอิ้นผักขมิ้นป่าครับ ใบผักขมิ้นนะครับเด้อ หน่วยมันแดง เดี๋ยวจะลองเก็บมาลองซิมให้เอฟซี พี่ๆน้องๆได้รับชมครับ ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดเด้อครับเด้อ นะครับ ลองมาเก็บพร้อมกัน อึ๊บ นี่ <laughs> นี่ครับ โอ้ย แตก แตก <laughs> เดี๋ยวลองชิมเบิ่ง นกมันก็ยังมากินนะครับเนาะ ลองชิมเบิ่งนะครับเด้อ <laughs> ซิมให้เอฟซีเบิ่ง รสชาติกินได้ครับ รสชาติจืดๆ <laughs> จืดๆ ไม่สุกเนาะ ผลไม้ป่า <laughs> ครับ เป็นป่ายูคาเนี่ย หน้าบ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวโสมด้วยครับเด้อ เป็นโสมไทยครับ ต้น เดี๋ยวสิลองมาขุดหัวเบิ่ง เดี๋ยวถ้ามันแก่ ต้นนี้ครับ ต้นโสมไทย พามาเลาะป่าเลาะดงมาเลย ก่อนที่เขาเฮ็ดงาน ใบยานางก็หลายๆครับแถวนี้ ใบยานาง ขึ้นนำต้น ขึ้นนำต้นไอ้ยูคาเนี่ย หลายๆ แต่ละซูมคือบ่ไปล่ะ อ๋อ อ๋อ เห็นปะ เห็นปะ ใส่ละ นี่ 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 ปลายนิ้วผมเด้อ ใบยานาง หลายๆ งามงาม เวลาแกงหน่อไม้ที่ก็ได้ป่านี่แหละครับ แวะเข้ามาป่านี่แหละ หลายๆครับ งามอยู่ ใบยอดผักกำนี้นี่ก็มาเก็บไปต้มจืด เข้าท่าอยู่ครับนี่ หลายอยู่นี่ ยอดมันกำลังงามเลย ใบมะละกอ <laughs> เอิ้นใบผงชูรส บางคนก็เอิ้นใบผงชูรส บางคนก็เอิ้นอิหยังก็ใบอิหยังก็หลายหลายชื่ออยู่ ต้นนี้เด้อ นะครับ ปลาพาเขาป่าเข้าดงแล้วมาเนี่ย นี่ครับ ครับผม คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้สั้นเลยนะครับเนาะพาเลาะป่าเลาะดงครับผม ได้เข้าป่ากันพอมีแห้งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดติดตามให้เราได้ครับเด้อกดลงไปเลยกันฟังทางนั้นเด้อ ใต้คำว่าติดตามกดให้แน่ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจครับผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너.